สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับโต๊ะรีวิวนะครับผมก็เป็นที่ตามที่บอกไปนะครับผมว่าผมได้ทำการประกอบ Zeta Gundam เวอร์ชั่น1:72เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมดูเลยแล้วกันนะครับผม แต่ผมจะมานำเสนอในรูปแบบเป็นยานเวฟไรเดอร์ก่อนนะครับผม โอเค มา ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเป็นตัว Mega Launcher นะครับผม เป็นตัวฐานวางใต้ร่างของตัว Zeta Gundam นะครับผม และนี่คือตัวเวฟไรเดอร์คุณผู้ชม นี่เห็นไหม สังเกตคีย์บอร์ดผมก็ได้นะคุณผู้ชมว่า ขนาดของตัว ความกว้างของคีย์บอร์ดกับตัวเวฟไรเดอร์ของ Zeta Gundam เนี่ยใหญ่มากคุณผู้ชม แล้วก็ เราจะเห็นได้เลยว่าขนาดของมันเนี่ยใหญ่คนละเรื่องกันเลยนะครับผม นะฮะ นี่คือขนาดตัวของตัว Zeta Gundam ไอขนาดไอในรูปแบบเวฟไรเดอร์นะครับผม mechanic design รายละเอียดผมถือว่าทำออกมาได้สวยนะ เมื่อเทียบกับพวกงาน ใหญ่ๆ อย่างพวกงาน Perfect Grade หรืออะไรเนี่ย detail อาจจะสู้ Perfect Grade ไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าพูดถึงพวกขนาดความกว้างความใหญ่ของหุ่นเนี่ยผมว่าแม่งใหญ่มากเนี่ยเห็นไหม มือผมเนี่ย ยังจับไม่มิดเลยเห็นไหมนะครับผม เทียบกับงานตัวโชโกกิน Zeta Gundam นะคุณผู้ชม เป็นงานปี 2004-2005 นะครับผม เห็นไหม ตัวคนละไซส์กันเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมให้ขีดทับกันเลยเห็นไหม นี่คืองานต่อ1:44นะครับผมเป็นงาน โชโกกินนะครับผมเป็นงานเหล็กนะครับผม เป็นงานเก่าแล้วล่ะเกือบ20กว่าปีแล้วสำหรับตัว Zeta Gundam ตัวนี้นะครับผม เนี่ย1:44กับ1:72มันคนละเรื่องกันเลยเห็นไหมคุณผู้ชมนะครับผม นี่แหละคือ รายละเอียดของตัว Zeta Gundam นะครับผม นะฮะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะให้ดูโดยรอบนะครับผมก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นร่าง Mobile Suit ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ นะครับผมนี่ ผมจะจับยังไงดีวะเนี่ย นะครับผมนี่คือด้านหน้านะครับผม <coughs> ถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่ามันใหญ่ขนาดไหนก็ลองไปดูคลิปเก่าที่เป็นตัว Perfect Grade 1:60ที่เป็นตัวเซต้าที่ผมนำเสนอคุณผู้ชมไปอ่ะ นั่นแหละคล้ายๆกันนะครับผม และนี่คือด้านใต้นะครับผมด้านใต้ถือว่าทำออกมาดีนะผมไม่ได้ติด decal น้ำนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมไม่มีความสามารถพอที่จะติด decal น้ำได้นะฮะ นะครับผมนี่เห็นไหม รายละเอียด โดยรอบเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยในระดับหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการติด Mega Launcher นะครับผมให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่าเวลาติด Mega Launcher เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมผมขออนุญาตจอดำแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคคุณผู้ชม นี่ฮะ ติด Mega Launcher ใต้ล่างของตัวเซต้าขึ้นไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็พอเวลาผมเอาไปวาง ตัวไอตรงฐานตรงเนี้ย มันก็จะสามารถที่จะ วางเป็นฐานรองได้นะครับผม แต่ว่าผมไม่ถ่ายมือเดียวผมไม่ค่อยถนัดไง นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวผมขอติดแป๊บนึงเพราะว่า มันสเกลมันใหญ่อะ1:72มันใหญ่แบบใหญ่เหี้ยๆนะครับผม แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะเพราะว่าถ่ายมือเดียวด้วยนะครับผมจนปัญญา นี่เห็นไหม เวลาใส่เข้ามาปุ๊บสเกลมันก็จะใหญ่ใหญ่แบบใหญ่มากอะคุณผู้ชมนะครับผม นะฮะเห็นไหม นี่นะครับผม คือมันใหญ่แบบว่า มันเป็นน้องน้องแค่ ไซส์ mega size อะนะครับผมอย่างเขาบอกเลยว่า mega size Zeta Gundam มันไม่ได้ทำนะครับผมมันทำสูงสุดก็คืองาน Perfect Grade เท่านั้นเองนะฮะ แล้วมันเป็น Perfect Grade ตัวเดียวนะมั้งที่สามารถ transform ได้นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ฮะรายละเอียดดีไซน์ผมบอกเลยว่ามันสวยนะแล้วก็ต้องบอก ไว้เลยบอกว่าคลิปก่อนตอนรีวิวกล่องหรือเปล่าผมไม่ได้บอกว่า ตัวนี้ไม่มีสติกเกอร์นะครับผมทุกส่วนที่คุณผู้ชมเห็นเป็นพวกเป็นสีแปะอะไรพวกนี้เป็นงานพลาสติกหมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นโล่ตรงนี้ โล่ตรงนี้ตรงนี้ หรือว่าจะเป็นไอ้พวกตรงข้อตองอะไรตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับผมก็คือต่อเป็นต่อชิ้นส่วนแยกนะครับผมแล้วก็ รู้อะว่าไอ้พวกนี้มันไม่ใช่สติกเกอร์นะครับผมเพราะว่างานจีนค่ายนี้เขาไม่มีสติกเกอร์แล้วก็จะเน้นไปที่งาน decal ซะส่วนใหญ่นะครับผมถ้าพวกสายชอบรายละเอียดชอบใส่ decal น้ำหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะมีแค่ decal น้ำกับตัวพลาสติกที่ติดมาให้นะครับผม นะฮะแล้วก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่า ตัวเซต้าตัวนี้มันไม่สามารถแปลงร่างได้เหมือนแบบ Master Grade นะครับผมเพราะว่า งานตัวนี้มันอ้างอิงมาจาก High Grade คุณผู้ชมสังเกตจากคู่มือก็ได้นะฮะ ก็คือเวลาจะแปลงร่างเป็น Wave Rider เนี่ยมันก็จะต้องถอดแขนซ้ายแขนขวาหน้าอก cockpit กระโปรงขาออกจากกันให้หมดนะผม บางทีก็ต้องถอดพวก กระโปรงยาน นะครับผม Flying Armor แพ็กหลัง แพ็กไอพวก part หลังทั้งหมดอะออกนะครับผมแล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับผมประกอบเป็นตัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะฮะตามที่ผมให้คุณผู้ชมดูเนี่ย มันก็จะประกอบตัวนี้ ออกมาเพื่อเป็นตัวเนี้ยนะครับผมเนี่ย ซึ่งถามว่าทำไมมันดู smooth จังอะไรจังนี่คือมันเป็นงานคล้ายๆกับงาน perfect งาน high grade ขยายใหญ่นะครับผม แล้วถามว่าไอตัวเซต้าที่ เป็นรูปแบบเหมือนคนพิการเหมือนตัวพิการเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ย นะฮะนี่คือ Zeta Gundam นะครับผมก็คือเป็นเหมือนพวก เป็นหัวเหลือแต่หัวเหลือแต่หัวกับไส้นะครับผม และนี่ก็คือพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนานานะครับผมนี่ตรงนี้เห็นไหม คืองานมันไม่ได้เป็นเหมือน Master Grade หรือ Perfect Grade คุณผู้ชมคือมันเป็นเหมือนงาน high grade ขยายใหญ่นะครับผม นะฮะ และนี่ก็คือชิ้นส่วน ที่ ไม่ได้ใช้นะครับผมหรือว่าต้องเอาไว้ประกอบเป็นตอนร่างเป็นร่าง Mobile Suit นะครับผมอย่างอันนี้ก็คือจะเป็นตรงข้อพับหลัง นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบรรจุ rocket launch grenade launcher หรือจรวดตรงข้อมือของเซต้าผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันให้มาอันเดียวนะเพราะว่า มันให้มาแบบติด ข้างซ้ายก็ข้างซ้ายข้างขวาข้างขวาไม่ได้ติดแบบ ซ้ายขวาอย่างละอันหรืออะไรอย่างนี้นะฮะมันมีให้มาแค่นี้จริงๆแล้วตรงนี้ก็เป็นหน้ากระโปรงยานผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงต้องให้เสริมมาพลาสติกมันเหลือหรือไงก็ไม่เข้าใจนะครับผม และส่วนนี้ก็จะเป็น ที่ติดโล่กับแขนนะครับผม มันเป็นอุปกรณ์ที่มันต้องเอาไว้ใช้ตอนเป็น Mobile Suit เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ beam saber นะครับผม beam saber ก็ถือว่ากระบอกใหญ่ใช้ได้เลย ความจริงด้ามกระบอก beam saber จะต้องเป็นสีดำนะฮะแต่ว่า ผู้พัฒนา เจ้าของแบรนด์แกเขาคงไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับพวก ตัวด้ามดาบ beam saber เท่าไหร่ก็เลยเป็นสีขาวนะคุณผู้ชม เหมือนกัน2อันนะฮะ Zeta Gundam ให้มา2อันแต่ว่า ไอกระบอกอันเนี้ย มันถอด ลำแสงออกได้แต่ไม่สามารถที่จะใส่เข้าไปในนี้ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นงาน high grade นะครับผมเป็นงาน jumbo size นะครับผม นะฮะ อย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะครับผมว่าเนี่ยแหละ งานตอน72นะครับผม ก็ รายละเอียดถือว่าสวยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันแปลงเป็น ร่าง Mobile Suit กันนะครับผมเพราะว่า ผมอยากให้คุณผู้ชมได้สัมผัสถึงรายละเอียดเกี่ยวกับ texture ของตัว Wave Rider ก่อนนะครับผมว่า Wave Rider มันสวยมากคุณผู้ชมนะ คืออย่างที่ผมบอกอะถ้ามีทุนทรัพย์หน่อยก็ซื้อมา2กล่องเลยนะครับผมประกอบไม่ยากคุณผู้ชมนะครับผม ก็ตัวหนึ่งเป็น Mobile Suit อีกตัวหนึ่งเป็น Wave Rider ก็ยังได้นะครับผมนะฮะ คือถามว่ามันแปลงกลับไปกลับมามันน่ารำคาญไหมมันก็น่ารำคาญนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าถ้าแบบว่ารัก Zeta Gundam จริงๆเนี่ยก็ อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปอะว่า ถ้า เป็นงาน real grade เนี่ยมันถือว่าเป็นงานนรกตัวหนึ่งเลยนะสำหรับคนที่ซื้อ Zeta Gundam ไปให้เพื่อนเนี่ยนะครับผมเหมือนกับ มึงฆ่าเขาทางอ้อมอะนะครับผมเพราะว่า งาน real grade อะมันเป็นงานสเกลเล็กคุณผู้ชม1:144นะแล้วก็รายละเอียดความสามารถเนี่ยแทบจะเหมือน Master Grade Perfect Grade แทบจะทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับผมแต่ว่าไองาน1:72เนี่ย มันเป็นงาน high grade เลยแต่ว่ามันไม่ได้ต่อแบบยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดอีกทีนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่เป็นร่าง Mobile Suit เลยก็แล้วกันนะครับผม ผมอยากให้ดูรายละเอียดแถวๆตรงนี้ก่อนว่า งาน Wave Rider มันถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะฮะ โอเคคุณผู้ชมครับผมก็ได้ประกอบมาเป็นร่าง Mobile Suit เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม และนี่คือการเปรียบเทียบระหว่าง1ต่อ 72 กับ1ต่อ 100นะครับผมก็คือ Master Grade กับ เกรดปริศนานะครับผม เห็นได้ชัดเลยคุณผู้ชมว่า ขนาดตัวมันคนละไซส์จริงๆอ่ะเหมือนพ่อกับลูกเลยเห็นไหม นะครับผม ผมไม่ได้แกล้งพูดนะคุณผู้ชมเพราะว่า Red Zeta ในความรู้สึกถ้าเราต่อ MG มาตลอดเราจะรู้เลยว่ามันใหญ่กว่า High Grade อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็รายละเอียด detail อะไรเนี่ย มันก็ เป็น Master Grade อะแต่ว่าพอเทียบกับงาน Zeta 1ต่อ 72อะแม่งมันเหมือนพ่อกับลูกเลยนะครับผม แล้วก็เวลาเรา เอามายืนเทียบอะนะครับผม มันจะเล็กมากอะ ตัวเนี่ยขนาดตัวส่วนหัวเนี่ยได้อยู่ประมาณแค่ประมาณสะโพกของเอวของเซต้าได้นะครับผม นะฮะ โอเค ก็นี่คือการเปรียบเทียบนะครับผมระหว่าง1ต่อ 72 กับ1ต่อ 100นะครับผมโดย ประเภทเซต้าเหมือนกันนะครับผม นะฮะ โอเค แม่งงานมันงอกแงกด้วยนะสำหรับงานดาบันนะครับผมขออภัยคุณผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเอาเลเซต้าไปเก็บแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัว1ต่อ 72 กันแบบยาวๆเลยนะครับผม นะครับ โอเค ก็อย่างที่บอกไว้นะคุณผู้ชมว่านี่คืองาน1ต่อ 72 นะครับผมและนี่คือตัว โครง ของตัวแปลงเป็นWave Rider นะครับผม คือรายละเอียดมันอาจจะคล้ายๆกับตัวของงาน High Grade เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกแผงที่จะเอามาติดตามโครงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วน cockpit ส่วนหน้ายาน ส่วนแขนขากระโปรงหุ่นก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับผม ส่วนไอ้ตรงที่แง่งยาวๆนี่คือที่ผมจับอยู่เนี่ยมันเป็นที่สำหรับแบบใส่ไอ้ base นะครับผมพวก action เอาไว้แบบว่า pose ตอนกำลังบินหรือ pose ตอนบินโฉบอะไรก็ตามแต่นะครับผม แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่า <coughs> งานตัวนี้มันไม่ได้มีแต่ข้อดีอย่างเดียว มันก็มีข้อเสียของมันด้วยนะครับผม แน่นอนแหละว่างานต่อ1/72อ่ะมันเป็นงานที่ใหญ่นะครับผมแล้วก็ ชิ้นส่วนอะไรต่างๆ นานาเนี่ยมันไม่ได้หายหายอ่ะมันแบบว่ามันไม่ใช่ชิ้นเล็กแบบกระเด็นทีเดียวแล้วหายอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่า มันมีส่วนอื่นมาทดแทนก็คือพวกจอยคุณผู้ชม จอยพวกรูอะไรพวกเนี้ย อย่างเงี้ย มันเวลาเราสวมอะไรเนี่ยเราต้องเหลาให้ดีนะครับผม ผมจะมีปัญหาบ่อยมากก็คือตรงบริเวณส่วนข้อเท้านะครับผม ส่วนข้อเท้าบริเวณตรงเนี้ยที่ผมเอาตัวโครง Wave Rider มาชี้เนี่ยแถวๆตรงเนี้ยมันจะมีปัญหาบ่อยคุณผู้ชมเพราะว่า เดือยมันใหญ่แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีปัญหานะครับผมถ้าเราฝืนใส่มากๆเนี่ยมันก็จะเกิดฝ้าแบบอย่างนี้นะครับผม เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยที่ผมเอานิ้วโป้งชี้เนี่ย มันจะเป็นฝ้าขาวๆขึ้นมาก็คือการเกิดจากการฝืนรั้งในการดัดของมันมากพอสมควรนะครับผม ก็มันไม่ได้เป็นแค่ส่วนข้อเท้าไอ้ส่วนประมาณส้นเท้าอย่างเดียวนะผมส้นเท้าทั้งสองข้างมีปัญหาหมดนะครับผมแล้วก็ มันมีหลายจุดที่ผมอยากจะบอกว่ามันก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการฝืนในการที่จะเสียบเข้าให้จะเข้าดอกเข้าจอยมันเข้าเดือยมันให้ได้นะครับผม นะฮะแต่ว่าส่วนที่มันพอมาทดแทนได้ก็คือรายละเอียดพวกขนาดหุ่นสเกลหุ่น อะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำออกมาดีแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับผม ในส่วนแขนนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม ในส่วนของแขนหรือพวกข้อต่อต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับผมนี่แหละที่ผมบอกว่ามันให้มาแค่อันเดียวก็คืออันเดียวจริงๆนะสำหรับ ใช้ในการยิง Rocket Launcher นะครับผม เดี๋ยวผม ไม่ใช่ Rocket Launcher ดิเขาเรียกว่า Grenade Launcher นะครับผมปืนยิงหัวจรวดอะนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่หัวปีอะไรขนาดนั้นนะฮะ นี่เห็นไหม แล้วก็ตรงส่วนนี้คุณผู้ชมสามารถปิดเปิดได้นะครับผมนี่ปิดเปิดได้อย่างนี้เลยนี่เห็นไหมเห็นไหมเวลาถ้าใส่กลับเข้าไปมันก็จะปิดเข้าไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเราจะเปิดปุ๊บมันก็จะสามารถยิง ตัว grenade launcher หรือตัวสายสลิงออกมาได้นะครับผม ส่วนมือผมบอกเลยว่ามือเนี่ยทำออกมาดีนะครับผมแล้วก็ ผมไม่คิดว่า งานจีนแกจะใส่ใจเรื่องเกี่ยวกับมือที่คล้ายๆกับมือเวอร์คาเลยนะครับผมเพราะว่า มือตรงส่วนนี้เนี่ยมันสามารถที่จะงอได้คุณผู้ชมนี่เห็นไหม ผมนำเสนอตัวอย่างของ นิ้วก้อยสักนิ้วหนึ่งกันแล้วกันนะฮะ โอเคเมื่อกี้ผมไม่รู้ผมพูดไปถึงตรงไหนนะเพราะว่า วิดีโอมันบันทึกไม่เกิน5นาทีผมดันพูดไป5นาทีกว่านะครับผม ผมก็มาสรุปให้ฟังว่า มือมันอะผมว่ามือมันถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะว่ามือมันสามารถที่จะขยับ ข้อต่อตั้งแต่ ท่อนบนท่อนกลางแล้วก็ท่อนปลายได้แบบอย่างดีเลยนะผมสำหรับตัวนี้นะผม ก็คือสามารถที่จะขยับออกมาทำ action ฝ่ามือได้ทั้งหมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นพวกถือดาบ ถือปืนกำหมัดหรืออะไรก็ตามเนี่ย ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมากสำหรับตัว Zeta Gundam เวอร์ชันนี้นะครับผม นะฮะแล้วก็ส่วนอาวุธปืนก็ถือว่าทำออกมาดีนะฮะทำออกมายาวพอสมควรเลย ถ้าเราเห็นเนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนกับว่า ถือปืนแล้วก็สามารถ pose action ได้ ในทิศทางที่เราอยากทำนะครับผมนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชมผมจะให้ดูตรงส่วนนี้อีกหน่อยหนึ่ง ตรงส่วนหัวไหล่คุณผู้ชม ส่วนหัวไหล่สามารถยืดออกมาได้นะครับผมเพื่อทำการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยตรงส่วนเนี้ยเนี่ยตรงส่วนที่ผมเอานิ้วยืนแย่เข้าไปเนี่ยมันสามารถที่จะทำท่า pose action finger action base ได้แบบ พอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นการถือปืนสองมือ ถือปืนข้างเดียว หันมาในทิศทางตรงกันข้ามหรืออะไรก็ต่างนานาต่างๆนานานะครับผม นะฮะก็สามารถที่จะขยับได้นะครับผมเนี่ยขยับได้ แต่ว่าโน้มหัวไหล่เข้ามาได้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นงานใหญ่นะครับผม แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยก็คือความใหญ่ของตัวเซต้า มันมีความมั่นคงคือสามารถยืนสองขาได้โดยที่แบบว่าแพ็กหลังไม่โน้มไม่เอียง ทำให้ตัวหุ่นหงายท้องไปข้างหลังได้นะครับผม คือถ้าเทียบกับงาน 2.0 Master Grade อะไรอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องทำใจว่า แพ็กหลังอ่ะมันรายละเอียดมันเยอะนะครับผมพวก Flying Armor ไอ้ดำๆตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ดำๆตัวเนี้ยที่ผมนิ้วชี้เนี่ย ส่วนเนี้ยมันจะมีปัญหาเยอะเพราะว่ามันหนักแล้วมันก็พวกใส่พวกกลไกในการแปลงร่างเยอะเกินไปนะผมทำให้แบบตัวหุ่นไม่สามารถที่จะ ยืนได้แบบสองขานะผมคือต้องแบบว่า ต้องใช้กฎฟิสิกส์อะแบบว่าโน้มตัวมาข้างหน้าหน่อยเพื่อให้แบบน้ำหนักมันถ่วงดุลกันอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ผมว่ามันก็ สามารถยืนได้โดยที่แบบว่าวางไปอย่างเงี้ยมันก็สามารถยืนได้เหมือนกับเวอร์คานะครับผม เหมือนงานลุงบันเวอร์คานะครับผม แล้วก็ส่วนมือข้างนี้ผมก็ได้ทำการถือ beam saber เอาไว้ก็ เห็นไหมอย่างที่ผมบอกเลยว่ามันสามารถถือ beam saber ได้แบบเต็มไม้เต็มมือนะครับผมโดยไม่ใช่แบบว่าเป็นมือ fix คุณจะรู้จักมือ fix ไหมก็คือมันเหมือนแบบมือที่ไว้มือกำอะแล้วเราก็ต้องมาเปลี่ยนจอยเอาแบบว่า สมมุติอยากถือ beam rifle แล้วก็เปลี่ยนเป็นจอยอันนี้ สมมุติเลยอยากถือ beam saber ก็ถือจอยเปลี่ยนเป็นจอยอันนี้อะไรเงี้ยถ้าเป็นแบบมือเปล่าๆก็เป็นแบบมือจอยเป็นมือกำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นั่นแหละผมรู้สึกว่าการทำมือแบบเนี้ยมันเป็นมือที่สามารถตอบโจทย์ให้สำหรับคนที่เป็นสายต่อกันพลาว่า งานสเกลระดับนี้อะไรอย่างนี้เนี่ยลงทุนทำมือให้มันเหมือนแบบมือเวอร์คาหน่อยดิมือแบบ MG หน่อยดิ นะครับผม มันจะได้ดูสวยขึ้นดูมีแบบ มีมูลค่ามากขึ้นในการที่จะแบบผลิตสินค้าอย่างเงี้ยมาให้ผู้บริโภคได้เล่นกันอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับผม นะฮะ โอเคก็โดยรายละเอียดนะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าข้อเสียของมันมีอยู่อย่างเดียวนั่นแหละก็คือพวก การประกอบจอยเข้าไปแค่นั้นเองแล้วก็ พวกงานสเกลอะไรพวกนี้มันก็ถือว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งได้เลยนะครับผมแล้วก็มันไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากขนาดนั้นนะครับผม ถ้าถามว่า ประกอบมาแล้วเนี่ยแผงเผิงมันเป็นยังไงบ้าง ก็คือเดี๋ยวผมจะเอาแผงให้คุณผู้ชมดูกันแล้วกันนะครับผม แผงเนี่ย ผมใส่ถุงไว้แล้ว นี่คือแผงทั้งหมดนะฮะ แผงทั้งหมดของตัวหุ่น อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละว่า ทั้งหมดที่อยู่ในถุงเนี้ยมันเป็นแผงเปล่าหมดเลยนะครับผม แล้วก็ ไม่มีเศษ part อะไรที่แบบว่า ไม่ได้ใช้หรือว่าไม่รู้จะให้มาทำไมเนี่ยไม่มีเลยนะครับผมสำหรับค่ายนี้ก็ถือว่า เหมาะสำหรับคนที่เก็บกวาดอะแบบว่าต่อเสร็จแล้วกูจะเอาแผงไปไว้ไหนดี จะเอาไปบริจาคไหมอะไรไหมเนี่ยก็ สามารถเอาไปบริจาคได้เลย เพราะว่าแผงในเนี้ยทั้งหมดที่ผมตรวจสอบเนี่ยไม่มีอุปกรณ์อะไรเหลือเลย ไม่มี part ชิ้นส่วนไหนเหลือเลยนะครับผม ซึ่งชิ้นส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดคุณผู้ชม นะครับผม เนี่ยมีแค่นี้จริงๆนะครับผม มีแค่นี้แล้วก็ เนี่ย part ส่วนเอาไว้แปลงร่างยานมีแค่นี้นะครับผม เนี่ยคนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแล้วก็ Beam Saber อีกกระบอกหนึ่งแค่นั้นแหละ นะครับผม ส่วน Mega Launcher ก็นั่นแหละเอาไว้เป็นผมเอาไว้เป็นเหมือนกับ ตัววางฐานไว้เวลาแปลงร่างเป็น Wave Rider เท่านั้นนะครับผมส่วนมากผมไม่ค่อยที่จะ เอาตัว Zeta Gundam มา pose เท่ๆกับตัว Mega Launcher เท่าไหร่เพราะว่า Mega Launcher มันใหญ่คุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม เทียบกับตัวสเกลหุ่นเนี่ยมันสูงแบบสูงปี๊ดเลยเห็นไหม ไม่ได้แกล้งพูดนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ Mega Launcher ในเนื้อเรื่องในอนิเมะส่วนใหญ่คามิวก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับผม ก็คือได้ใช้มากได้ใช้น้อยมากอะถ้าเทียบกับ Beam Saber ที่มันถือนะครับผม คือผมไม่รู้มันเป็นห่าอะไรเหมือนกันนะสำหรับตัวซีรีส์ Zeta Gundam เนี่ยเพราะว่า อาวุธ Beam Rifle มันก็ยาวซะเหลือเกินนะครับผมยิ่งมันมี Hyper Mega Launcher เนี่ยมันก็ยาวแบบ อิลุคุขะไปหมดนะครับผม ก็อย่างที่บอกแหละว่า ถ้า ประกอบให้มันหมดไปเนี่ย part ชิ้นส่วนอะไรที่เป็นเหมือนแผงติดพลาสติกเนี่ยมันก็หมดนะครับผมสำหรับงานค่ายนี้ก็ถือว่า part นี้เราก็จะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของเรานะผมจะไปชั่งกิโลขายจะเอาไปทิ้งหรือจะเอาไปทำอะไรก็เชิญนะครับผมสำหรับ แผงพลาสติกนะครับผม นะฮะ ก็โอเคก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการนำเสนอตัว Zeta Gundam 1:72 ต่อแล้วรู้สึกยังไงอะไรยังไงนะครับผมเพราะว่า อย่างที่บอกไปอะว่ามันเป็นงานที่สำหรับ คนชอบอะไรใหญ่ๆและยิ่งเป็นงานที่สามารถแปลงร่างได้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าในระดับหนึ่งนะครับผม ซึ่งตอนนี้ ในแอปส้มหรือว่าใน Facebook เนี่ยก็เริ่มจะมีวางจำหน่ายแล้วนะครับผมเพราะว่า เมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยผมไปดูในกลุ่มซื้อขายกันพานะครับผมก็ <coughs> มีงานจีนออกมาแล้วก็คือตัวนี้แหละราคาอยู่ประมาณ ไม่เกินแบงค์เทาไม่เกิน1,000นะครับผมมี10 บาทมีทอนมั้งก็ประมาณ990พูดตรงๆเลยก็แล้วกันนะครับผม ก็ มีแล้วนะครับผมแล้วก็ในแอปส้ม หรือซื้อขายออนไลน์เนี่ยก็ราคาจะอยู่ประมาณ 1,100 ถึง 1,200 นะครับผม นอกจากว่าจะไปเจอพวก งานพี่แกที่แบบว่ายังไงอะ งานที่แบบว่าขายอะแบบขายเอากำไรอะก็จะอยู่ประมาณ 1,100 1,200 ได้นะครับผม นะฮะ ก็เวลาจะซื้อตัวนี้อะไรไงศึกษาให้ดีก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่า งานพวกนี้มันเหมือนกับว่าเป็นงานที่แบบเอาตัวอย่างมาให้เราดูก่อนอะแล้วมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้นำเสนอทั้งหมดมาให้เราดูว่า อะไรเป็นยังไงสำหรับ งานประเภทนี้นะครับผม ก็ตอนนี้ที่ผมดูในแอปล่าสุดเนี่ยก็ราคาอยู่ประมาณพันต้นๆนะครับผม1,100 1,200แพงสุดถ้า 1,200 นี่ก็ มีเหมือนกันนะครับผม บางอันก็อยู่ประมาณพันหน่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมดูที่หน้าเว็บเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 1,100 1,100 ถึง 1,200 นะครับผม นะฮะ ก็ผมมีวิดีโอให้ดูนะคุณผู้ชมสำหรับงานรีวิวนะครับผมอาจจะนำเสนอได้ไม่หมดเดี๋ยวผมจะเอารีวิวในวิดีโอมาให้คุณผู้ชมดูกันแล้วกันนะครับผม นะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับผมว่างานส่วนใหญ่ของมันเนี่ยรายละเอียดของมันเนี่ยจะนำเสนอเยอะนะครับผมแล้วก็ รายละเอียด detail พวกมือ แผง Flying Armor หรือพวกสะโพกอะไรหุ่นพวกนี้มันสามารถ แบบว่าบิดงอได้เลยเหมือนกับงาน Master Grade นะครับผมแต่ว่าเป็นงาน high grade ขยายใหญ่ซะส่วนใหญ่ซะมากกว่านะฮะ แล้วก็นั่นแหละอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือ มันเป็นงานนำเสนอที่แบบว่าเร็วๆเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่เห็นไหม Mega Launcher นะครับผมสามารถติดตั้งได้แล้วก็มีแผงในการแปลงร่างเป็น Wave Rider ด้วยเห็นไหมครับผม นะฮะอันนี้เป็นงานเป็นคลิปนำเสนอของพี่จีนเขานะครับผมก็คือเข้าใจแหละว่าพี่จีนแกเขานำเสนอการตลาดได้แบบ ถูกใจพวกสายกันพาอยู่แล้วนะครับผมและยิ่ง ลุงบันแกไม่ค่อยใส่ใจเรื่องเกี่ยวกับงานสเกลแบบนี้ด้วยเนี่ย ลุงบันแกเขาก็ พี่จีนแกเขาก็นำเสนอแบบ ถึงไหนถึงกันอยู่แล้วนะฮะ โอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมในการนำเสนอ1:72 Zeta Gundam ความรู้สึกในการต่อเป็นยังไงบ้างนะฮะผมอาจจะพูดวนไปวนมาบ่อยนะผมขออภัยคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปหน้าว่าเป็นคลิปอะไรยังไงนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะเพราะว่า อย่างที่รู้กันแหละว่า บางทีจะเจองานที่ถูกใจสักงานหนึ่งเนี่ยก็ ก็เอามานำเสนอให้คุณผู้ชมดู แต่ถ้างานไหนที่เป็นงานที่แบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ผมรู้สึกว่าปล่อยผ่านมันไปก็แล้วกันนะผมเพราะว่า มันไม่ได้ค่อยมีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่สำหรับ งานกันพานะครับผม ก็ส่วนมากจะไปเน้นความสำคัญกับพวกกันดั้มภาคใหม่ๆนะครับผมเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยได้ตามงานกันดั้มภาคใหม่ๆสักเท่าไหร่นะครับผม โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ